สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องพระแม่สุรัสวดี เทพแห่งปัญญา
เทพแห่งปัญญา
นะ พระแม่สุรัสวดีหรือพระแม่สุรัสวตีเนี่ย ท่านเป็นเทพแห่งปัญญามาช้านานนะครับ แล้วความเชื่อ หลายสิ่งหลายอย่างวันนี้เรามาทำปางที่นั่งดอกบัวนะ ซึ่ง ปางนี้ ไม่ค่อยมีใครเห็นนะครับนานๆมาทีนะ วันนี้ก็มาให้เห็นกันแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน เราก็มาคุยกันนะ ถึงตอนพระแม่สุรัสวตีเทพแห่งปัญญา ถามว่าทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเทพแห่งปัญญา เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์โอมาเล่าให้ฟัง นะ หลายๆครั้งเนี่ย
ไม่บทสวดก่อนนะ
เดี๋ยวบทสวดแค่แป๊บหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม สุรัสวตีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรัสวตีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรัสวตีมาตาปิยังมะมะโอม อ่ะนะ ก็ทำการบูชาพระแม่สุรัสวตีมาแล้วนะครับนะก็มาคุยกัน ว่าท่านเป็นเทพแห่งปัญญา
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
แล้วก็ท่านอยู่ในหนังสือวิชาการทุกแขนง คือทุกครั้งอ่ะนะเขามีความเชื่อว่าใครจะเรียนอะไรเนี่ยต้องผ่านท่านนะต้องผ่านไปถามว่าต้องผ่านยังไง ผ่านในที่นี้คือต้องผ่านต้องไหว้ท่าน เพราะท่านอยู่ในหนังสือและสรรพวิชาความรู้ทุกภาษา คนอินเดียโบราณหรือว่าคนอินเดียจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย มีความเชื่อว่า ก่อนจะเรียนหนังสือเนี่ยก็จะต้องทำการเคารพหนังสือ ขณะที่เคารพหนังสือนั้นนะก็จะต้องรู้ว่าท่านเป็นเทวีที่อยู่ในหนังสือนั้น เพราะว่านี่คือวีณาคือเครื่องดนตรี ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการดนตรีการสอบนะและความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีที่เรียกว่า
วีณา
นะคะทางแขกเขาเรียกกันอย่างนี้นะคะ แต่ทางไทยอาจจะเล่นเขาเรียกว่าเล่นพิณเล่นอะไรใช่ไหม อันนี้จริงๆเป็นวีนา
วีณาเขามีความเชื่อเป็นวีณาวีณาเนี่ย เป็นเครื่องดนตรีเฉพาะของแขกเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าเป็นอะไรทั่วไปเขาเรียกว่าพิณถ้าเป็นบางที่เขาเรียกนะมันแล้วแต่พื้นที่เขาเรียกไม่เหมือนกัน
แล้วดอกไม้ค่ะอาจารย์ทอมสองข้าง
ดอกไม้สองข้างนี่เป็นเหมือนดอกบัวที่ท่านชอบท่านถือแล้วท่านก็แบบเหมือนกับว่าพระแม่เนี่ยมีความเชื่อกันว่าใครที่บูชาพระแม่ด้วยดอกบัวสีชมพูเนี่ยจะได้รับความสำเร็จความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะพูดตรงๆเลย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจะไปสอบเนี่ยแล้วไหว้
อืม
ดอกบัวสีชมพูเงี้ยค่ะท่านก็ชอบเลยใช่ไหม
เออ ใช่
ก็จะให้คนนั้นสอบได้นะคะ
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่การบนบานศาลกล่าวอะไรด้วยหรือว่าจะขอเฉย
มันอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะแล้วแต่ละทวีปแล้วแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ
มันยังไงคะไม่เหมือนกันยังไง
ไม่เหมือนกันบางที่ก็แบบบูชาท่านด้วย กำยานธูปหอมบางที่ก็บูชาท่านด้วยดอกบัวลอยในน้ำ9ดอกแต่จะเป็นสีชมพูนะพับปลายผมนะพับปลายหัวดอกบัวนะเขาก็ว่ากันซึ่งเป็นมันแล้วแต่ความเชื่อแล้วก็จะมีการสั่นกระดิ่งแล้วสวดบูชาท่านทั้งคืนนะในการที่จะขอความสำเร็จขอความเจริญรุ่งเรืองขอการเรียนคือเขาบอกว่าท่านคือผู้รวมศัพท์ความรู้ต่างๆเอาไว้กับพระองค์ท่านคือความรู้ทั้งหมดอ่ะ
อืม อืม สภาวิชา
ถ้าเรา อืม
สภาวิชาต่างๆความรู้ทั้งหมดที่เป็นการเรียนใช่ไหม
ใช่ ในเชิงวิชาการทั้งหมด
เชิงวิชาการนะคะ
อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ องค์พรหมเนี่ยจะถือหม้อน้ำถือพวกหนังสือถืออะไรเงี้ย ก็ไม่แปลกแล้วแม่ท่านเนี่ยจะถือตำรามั่งอะไรมั่งมือแต่ละมือนะถ้าไม่ออกพิมพ์นี่ก็จะถือตำราแล้วแต่ปางบางปางถือตำราบางปางถือพินแล้วแต่บางปางก็ถือไม่เหมือนกันแต่แน่ๆว่าวีนาต้องมีแน่นอนนะ
แล้วแต่ปาง อืม ค่ะ
แล้วก็ ใครที่จะไปสอบเนี่ยสอบเหมือนกับว่า สอบชิงทุนสอบเข้ารับราชการสอบอะไรเงี้ยผมแนะนำนะต้อง
สอบเข้าเรียนมหนึ่งก็ได้สอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ไปสอบโทอีกสอบโทเฟล
อืม
ไปสอบเข้างานสอบคัดเลือกสอบกพ สอบเข้าเป็นครูผู้ช่วยสวดเอ้ยใช่สอบเข้า ครูอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
สอบเข้าครูนะครูแบบครูบรรจุราชการนะ
เออนั่นแหละ
ก็เนี่ยองค์นี้แล้วก็สอบเข้าแบบงานราชการทั่วไปอ่ะนะ
มีหลายอย่างนะคะ อืม
ก็เชื่อกันว่าถ้าว่าได้รับการบูชาท่านเนี่ย ก็จะทำให้นะสอบสำเร็จหมดแล้วสามารถเข้าไปได้ในพื้นที่ที่เราต้องการเข้าจริงๆนะ
ค่ะ อันนี้เป็นแนวที่ว่าคะแนนจะเยอะใช่ไหมเพราะเรารอบรู้เยอะนะคะ
ใช่ อืม สำคัญสุด
ต้องอ่านด้วย อืม
สำคัญสุดต้องอ่านเยอะมากๆแล้วท่านถึงจะ ทำได้นะอันนี้พูดตรงๆนะครับนะเข้ามากันนะเข้ามาถามกันได้นะครับเอาละนะ และนี่ครับ ติดต่อนะครับเช่าบูชากันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะครับนะสำหรับผู้ที่ต้องการเช่าบูชาพระแม่สุรัสวดีนะครับนะหรือสุรัสวตี นะ นะ และนี่ครับ นี่ครับ ผมอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID LINE AJTOP16 ครับนะคือ อ่ะท่านเป็นผู้รวมสรรพวิชาความรู้ เพราะฉะนั้นอย่างไรอย่างไรแล้วการบูชาองค์นี้ก่อนสอบทุกครั้งเนี่ยจะทำให้เรียนสำเร็จนะทำให้สอบได้ราชการหรือจะสอบอะไรก็ได้นะครับนะอันนี้ได้หมดครับบรรจุให้หมดเอาละไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ